หูขาว ยามเสียงลมพัดเจ้าทางน้องหำกัน อายเอ้ย
กินปลาเด้อพี่น้องเอ้ย ทีมงานตำรวจนะ
สายลมพัดชอยอดไทย โอนเอ็นไว้หัวใจหำ นับปี ที่อายจากลา ลืมสัญญาอยู่ที่หัวหน้า คนสาวหนักหัวสวงแรงร้อนสุดอาวรณ์อ้อนน้องห่วงใย น้ำตาไหลนองสองแก้ม ตอนเลี้ยวแนม ลมพัดไทย ลม ดัง ไม้ ฝากลม เสียงเพลงลอยไป บอกเขากลับมาไวไว อยู่ใจบ่เห็นใจคนคอยป่านนี้อยู่ใจบ่เห็นใจ คน
กินปลาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินปลานำกันเด้อ อยู่สวนนี่แหละ ทีมงานตำรวจเพิ่นว่าทีมงานตำรวจมากินนำกัน นี่ซาป่า
หอมคือจานหวานคืออ้อยฝากเสียงลำ
มีแต่ตำรวจสี่ห้าคนมากินนำกัน
ฝากไปถึงผู้บ่าวจากผู้สาวบ้านนาคนใจมันมาไปเดียว โอ้ยน้อพี่น้องบ่เคยคนเลี้ยงมีใจเชื่อถือสัจจาคำสัญญาบ่เลือนลบฮักจริงเสมอต้น เป็นกังวลแต่น้ำอายคนที่ลาหนีไกลบ่เคยได้กอดหา ฝนตกมาหนองเอาหอดยามหนาวลมพัดดอก
สาสิได้ยินปานนั้นบ่
เออโอ้จ้า
ฮะ โอ้ยบ่เห็นหานสิว่าให้เสียทิมตัวซะ
ได้ยิน อืม
กูหานว่าเอ้
บ่อยากอายไหม
ยเอาโทรศัพท์นะเดี๋ยวพี่อ่ะเปิดเปิดเปิด YouTube เลย
ดังบ่เคาะบ่นี่ บ่เคาะ เคาะบ่ดังบ่
ไปดูดู
แห้งโพด
ตามสมาใส่เป็นตาหยาดแท้นั่งบัดหนึงเปิดฝาห้องหวนอยู่นะ <laughs> อะโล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 
กินปลาเด้อ
จับเผิงเมื่อว่าไปใส่ลำโพงแล้วแย่แย่คือ
นี่ไม่ได้เขาก็เขาก็ตะล่ออยู่เขาอุ่นเครื่องสิใส่มือแรก
เอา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 
อะโลอะโล
เครื่องใส่
หวาน
อุ่น
ซ้ำข่อยโทรศัพท์แล้วนี่นะ
ท้องอุ่นใส่เขาสิใส่มือแรกนี่เด้พวกที่เขาเฮ็ด
อีนางบวชมันสิได้ยินมันสิว่าบ่ให้ผัวเจ้าไปเด้เฮ้ยอืม
บ่โอ้ยบ่เกี่ยวกันโอ้ย
อยู่กันบกบกหั่นเด
แสมัไปซับกันหลายเดียวนะ
เออหมอหันบอกเราเว้าไปคือที่พระแดนแต่เฮา
เว้าไป
ทีมงานใหญ่เขาสิยองกันมื้อแรกว่าแต่ว่าห้าสิบกว่าชีวิต
เปิดบางทีสิไลฟ์สดได้ถ่ายเขาบอกนี่เป็นไหนไหนถือว่าบ่รู้บ่ไหนถือว่าบ่พันบ่ได้ ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ใส่แบบกรอบครัวเนาะแบบหันบ่รอบบ่แจบเนาะลำโพงเนาะอ่ะอาโมจินเยอะโอ้ยบ่จักสิเว้าแล้ว
โอ้ย
บ่จักสิเว้าภาษาข่อยเนาะมันบ่ทันถึงขีด
อีกจอกหนึ่ง
สองสองจอกนี่จะได้หัวหน้าก็ว่าโอ้ย
จอกซี่จองหาไปแล้วนอนเด็กๆ
บอกรู้นะเจ้าเว้ารถ
เจ้า
โมเมนต์เป็นบ้านะดมถีบว่าซั่น
เด้เด้เด้
อันอ่าเจ้าจะเห็นบักตาบอยู่หั่นบ่
อืมอืม
เออเจ้าขอยขอความช่วยเหลือเจ้าให้ไปเอิ้นมันบอกมันออกมาทวงหาบักถินแหน่
ยังมา
อืม
อืม
ได้บ่ได้บ่เออเจ้าสิสนก็ขอโอกาสหน่อยหนึ่งเด้
พ่อบ้านพ่อบ้านบอกว่าให้ไปบอกก็ได้แต่ว่า
อย่างไปบอกมันแหน่อืม เออแต่ว่างวางเบียงเนี่ยล่ะบ่